สวัสดีค่ะเลยาชาแนลนะคะ เราจะมารีโนเวทห้องน้ำกันเนาะพี่น้อง นี่มันเป็นขึ้นล่า ห้องน้ำมันขึ้นล่า บ้านเก่าแล้วมันจะเป็นจังซี่ ชะนีก็จะมารีโนเวทใหม่ให้มันเป็นยังไง ดูกันนะคะ สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ ตัวไหนเนาะ เราจะใช้น้ำยาฆ่าเชื้อราค่ะ อันนี้น้ำยาฆ่าเชื้อราพ่นไว้ก่อนหนึ่งชั่วโมง แล้วค่อยมาขัดออกนะคะ ไปจัดการกันเลย ไปจัดการกันเลย